สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนคือเก่าค่ะ พ้อกับกินไรดี by Tim Sri มื้อนี้ กินซี้นไร้แดดได้ค่ะพี่น้องบ่แม่นซี้นแดดเดียวค่ะซี้นบ่มีแดดค่ะพี่น้องมักแล้วก็ทอดค่ะ แล้วก็สิมี แจ่วบองค่ะพี่น้องแจ่วบองซื้อมาเด้อค่ะ ผักกาดค่ะ เอ้ย อืม สลัดกอค่ะ <laughs> หนึ่งบักอื้อค่ะ หน่อไม้เนาะค่ะพี่น้องหน่อไม้หมู่เพิ่นต้มแล้วเพิ่นเอามาให้ค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะพี่น้องกินข้าวนำกันค่ะ เพิ่นได้ซีมอยู่พี่น้องมันแต่นัวดอกสุด อืมนัวนัวนัว บ่นัวบ่แม่นติมสี คิดพ้อจะเป็นจักหน่อยพี่น้องเนาะ ตอนนี้พี่น้อง ตอนเดียว อิ่ม เอ้ยมันอยากหลายพี่น้องเอ้ย เขาติดมือบัด เขาติดมือแล้ว มันอยากเนาะพี่น้องเนาะ อืม เป็นแจ่วบอง บักอือญี่ปุ่นนี่สิหวานหวานนะพี่น้อง แซ่บแซ่บ อันนี้เต็มสีซื้อมาหน่วยหนึ่ง แกงใส่ไก่ไปเครื่องหนึ่ง ใส่ตู้เย็นได้ มันขึ้นยากพี่น้อง ขึ้นยากไป เลยทำ มันกินข้าวแซ่บเห็นเนาะบัด แจ่วบองเพิ่นขายโลละพันพี่น้อง พันบาทเฮา ติมสีบ่ได้ซื้อค่ะ ทำแม่เพิ่นเอ่อเพิ่นแบ่งให้ แม่นติมสีก็ตำเอาเองพี่น้องขี้ถี่ค่ะ อืม หวานจ๊วย คุยแจ่วคุยโผไปเลยพี่น้อง มันนัว อืมเนี่ย อืม เย็นในห้องข้างนอก บอกแล้วมันเฮียในท้อง กินกับข้าวเหนียวเด้อพี่น้อง หิวข้าวหลาย มันย้ายบ่ครบ บักอือนี่มันเป็น มันเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนบ่พี่น้อง เป็นเนาะ บักอือบักฟักบักแตง คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน <coughs> อันนี้คาร์โบไฮเดรตโดยตรง อันนี้แซ่บโดยตรง โอ้เพิ่นก็ขยันปล่อยพี่น้องนอน เอ้ยน้อย ต้มอยู่เท่าใดน้ำเพิ่นว่า มันขม <laughs> พี่น้องมันกินบ่บาบ่จริงเลย มันแซ่บพี่น้อง ขยันแกะอีเด้อพี่น้อง นอนหน่อยน้อย เนาะ กินล่วงแล้วกินล่วงแล้ว กินผักหลายๆข้าวน้อย ซี้นหลอดมันก็บ่แซ่บตอนคือคือตอนเราเป็นเด็กน้อยพี่น้อง จะกินมันอึดมันอยากบ่ กินแจ่วผักนี่แหละพี่น้อง กินอยู่แต่แถมยังน้ำลายเหยพี่น้อง อืมน่ะมีสีเอี่ยมแล้ว เอาเหี้ยใส่หน่อย เบิ่งสีสิคุยให้เบิ่งเด้อพี่น้อง อันนี้เรื่องนอที่ใหญ่ที่สุดแล้วพี่น้องหมู่เพิ่นจะเป็นดูแกะ พี่น้องคะ อืมเหี้ยปาก เซาเนาะพี่น้องเนาะ ท้องอิ่มแล้วพี่น้อง ปากบ่มีวินัยบ่ได้พี่น้อง <laughs> พี่น้องมึงยังมาเฮ็ดโชว์กินพี่น้องว่าตามกันเยิ่มเต็มสีเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องก็เมตตาเขามาเบิ่งแล้วเนาะค่ะเนาะ สุดท้ายนี่ก็ฝากช่องนำเลยค่ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ติมซีนำเลยค่ะแล้วก็ขอบคุณพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ติมซีแล้วเด้อค่ะเด้อ ความจนอย่าได้ไก่ความไข้อย่าได้มีเด้อพี่น้องเด้อขอให้อยู่ดีมีแฮงค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องฝากพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ